ราคาถูกช่วยเหลือชาวนา มีหลายอย่างนะ
เรียบร้อยไหม
จอด
พูดนะ
นะ
ให้ผู้กำกับพูด
จะขายถึงเมื่อไหร่ครับ โอเคครับช่วงนี้ครับมา โปรโมชั่นครับทางสถานีภูธรห้างฉัตรนะครับ ได้นำ ข้าวสารของชาวนาครับมา จำหน่ายให้กับพี่น้องประชาชนในราคา ไม่แพงครับถูกๆแต่ว่าสามารถจะไป ใช้กินนะครับกับครอบครัวได้ อย่างดีครับมีหลายชนิดครับทั้งข้าวเหนียวข้าวเจ้า นะครับแล้วก็มีข้าวไรซ์เบอร์รี่นะครับซึ่ง เป็น ของ อำเภอห้างฉัตรเรานะครับก็ถือว่าช่วยชาวบ้านครับ แล้วก็มีของสหกรณ์การเกษตรห้างฉัตรนะครับที่ เป็นของรัฐบาลอยู่แล้วแล้วก็ช่วยเหลือ ชาวนาเราซึ่งช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ดีนะครับเป็นข้าวทั้งหมดที่ ท่านทั้งหลายเห็นนี้นะครับก็เป็นข้าวเพื่อสุขภาพนะครับวิสาหกิจชุมชนกลุ่มข้าวชิดช้างอำเภอห้างฉัตรเรานะครับก็ช่วยกันอุดหนุนครับช่วงนี้โปรโมชั่นพิเศษครับ ข้าวเจ้า150 บาท 5 กิโลข้าวเหนียว160 บาท 5 กิโลครับเชิญครับเดี๋ยวของมีน้อยครับเดี๋ยวจะหมดนะครับ
ต้องส่งเอาไว้ที่เดียวนี่ได้จะมีเวลา
ไหนๆจะล็อกไว้เดี๋ยวมันจะหมดก่อน
โลนึงไม่รีบไป
ซื้อไปก่อนเถอะ
ขีดมี8 ขีด
แต่กินคนเดียวนะ
เสือโยงติดมี8 ขีดอันนั้นอันนี้โลไป
อันนี้ของใคร